สวัสดีครับ สงครามยูเครนวันที่ สามร้อยแปดสิบเก้า หลังจากที่ ไอ ซี ซี ก็มาจาก International Criminal Court แปลเป็นไทยก็คือศาลอาญาระหว่างประเทศ ได้ออกหมายจับปูตินในข้อหาอาชญากรสงคราม และกล่าวหาว่าปูตินเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบในการลักพาเด็กจากยูเครนไป คู่คดีของปูตินอีกคนก็คือกรรมการด้านสิทธิเด็กของรัสเซีย แน่นอนว่านี่คือครั้งแรกนะครับ ในการออกหมายจับผู้นำประเทศที่เป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ถ้าเป็นคนอื่นคงหยุดปฏิบัติหน้าที่ หรือว่าลาออกนี่ไปแล้ว เพราะว่าเป็นการทำลายเกียรติยศของประเทศ แต่ว่าสำหรับปูตินแล้วไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะปูตินคิดว่าตัวเองนี่มีอำนาจมาก และก็ไม่ต้องเลือกตั้งแล้ว มีการแก้กฎหมายให้ปูตินเนี่ยเป็นผู้นำแบบยาวๆ มันก็คือเผด็จการรัฐสภานะครับ และสภาดูมาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อถ่วงดุลอำนาจของประธานาธิบดี ก็คนของปูตินนี่ทั้งนั้น สั่งซ้ายหันขวาหันก็ได้ ปูตินก็มีอำนาจแบบเต็มๆ และก็อ้างกับนานาชาติว่าเป็นประชาธิปไตย ก็เพื่อผลประโยชน์ทางการค้านะครับ การรวบอำนาจแบบนี้เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันของเผด็จการที่อยากอยู่ในอำนาจภายใต้ระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าไม่อยากเลือกตั้งนะครับ วิธีการแก้กฎหมายแบบปูตินมีการคุยกันในบรรดาผู้นำกลุ่มก้อนเผด็จการ และก็ทำไล่เลี่ยกันนะครับ รัสเซียนี่แก้แล้วปูตินอยู่ยาว จีนแก้แล้วสีจิ้นผิงอยู่ยาว พม่ากำลังแก้อยู่ คู่หูกำลังแก้ต่อ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่พยายามแก้นี่พร้อมๆกัน คงมีแผนการอะไรสักอย่าง ที่ต้องการให้แถบเอเชียทั้งหมดเนี่ย มีผู้นำที่อยู่ยาวๆ มันใช้อำนาจได้ง่าย จะเรียกว่าเป็นเผด็จการรูปแบบใหม่ก็ได้ เอาจริงในเอเชียนะครับ มีไม่กี่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน บังคลาเทศ อินเดีย นอกนั้นไม่มีข้อมูลนะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นอันตรายถ้าผูกขาดอำนาจ เพราะว่าจะโดนผู้มีอำนาจกว่านี้คุมทั้งหมด และประเทศเล็กจะเป็นหัวเมืองให้กับประเทศใหญ่นี้เท่านั้น เป็นการล่าเมืองขึ้นแบบใหม่นะครับ รัสเซียโดยปูตินมีความคิดจะขยายอิทธิพล โดยโหยหาวันเก่าๆ แต่ว่าวิธีของรัสเซียปุ่มบามใช้กำลัง ก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็คือสงครามยูเครน เรียกว่าผิดแผนหรือไม่ อันนี้ก็คิดได้ มันเสียการนี่ไปหมด และก็เหมือนเดิมทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ รัสเซียโมโหก็โจมตียูเครนนี่ไปทั่ว ครั้งนี้ก็เช่นกัน ปูตินถูกออกหมายจับ ปูตินโมโหสั่งโจมตียูเครน และเป้าหมายก็คือชาวบ้านในกรุงเคียฟ และก็เมืองลวีฟนี่เช่นเดิม กองทัพอากาศของยูเครนรายงานว่า รัสเซียใช้โดรนนี้ สิบหก ลำเข้าโจมตีในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยูเครนสามารถสกัดได้ สิบเอ็ด จาก สิบหก ลำ โดรนที่เข้ามาในกรุงเคียฟนี่ถูกสกัดได้ทุกลำ โดรนที่เหลือก็ได้สร้างความเสียหายในเมืองลวีฟ ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนโปแลนด์นะครับ โดยรัสเซียได้ส่งโดรนมาจากทะเลอาซอฟ รวมทั้งหมดแล้วรัสเซียทำการโจมตีนี่ สามสิบสี่ ครั้ง ในนี้มีการโจมตีด้วยขีปนาวุธนี่หนึ่งครั้ง ทำให้บ้านเรือนนี่ได้รับความเสียหายไปเจ็ดหลัง แล้วก็โรงเรียนอนุบาลอีกหนึ่งแห่ง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย แล้วก็บาดเจ็บสามราย ในขณะเดียวกันข่าวกรองของอังกฤษนี่กล่าวว่ารัสเซียจะเกณฑ์ทหารเพิ่มโดยกำหนดอายุอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีโดยเสนอเป็นร่างกฎหมายแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนว่าจะมีคนหนีออกนอกประเทศรัสเซียนี่มากกว่านี้หลังจากถูกออกหมายจับปูตินก็โชว์ว่าไม่เป็นไรนะครับเดินทางไปเยือนไครเมียก็เพื่อแสดงเห็นว่าปูตินเนี่ยไม่ได้สนใจหมายจับเป็นการเยือนโดยไม่แจ้งล่วงหน้านะครับแน่นอนว่ามันเป็นเขตของรัสเซียปูตินก็ไปได้แต่ว่าจะให้เดินทางออกนอกประเทศคงยากไม่ใช่ว่าปูตินไม่มีตั๋วเครื่องบินนะครับแต่ว่าปูตินเนี่ยก็กลัวเหมือนกัน และจากการที่เครื่องบินของรัสเซียชนโดรนของสหรัฐอเมริกาตกในทะเลดำเปิดช่องให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งเรือรบเข้าทะเลดำได้ตุรกีจะปิดช่องแคบนี้ไม่ได้นะครับมีผลกับกองเรือของรัสเซียนี้แน่นอนจะทำงานได้ยากขึ้นแต่คงไม่ถึงขั้นเผชิญหน้าหรือว่าลงไม้ลงมือกันเอาจริงแอดมินคิดว่ารัสเซียนี่พลาดในงานนี้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยหาเหตุเข้าไปในทะเลดำนี้อยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดนะครับสหรัฐอเมริกาจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของรัสเซียในทะเลดำรู้พิกัดรู้ตำแหน่งรู้ข้อมูลไม่เป็นผลดีกับรัสเซียนะครับ ส่วนทางบก NATO ก็เสริมทหารตามแนวชายแดนนี้มากขึ้นกดดันรัสเซียนี้ได้ไม่น้อยตอนนี้สิ่งที่ต้องจับตามองคือการตีโต้ครั้งใหญ่ของยูเครนตอนนี้รถถังยานเกราะนี้เริ่มเข้ามาแล้วเครื่องบินก็กำลังจะได้มันก็สร้างความกังวลให้กับรัสเซียนี้ไม่น้อยขนาดยูเครนได้มาแค่ปืนใหญ่จรวดต่อต้านรถถังแล้วก็ไฮมาร์สนิดๆหน่อยยังขนาดนี้ซึ่งก็เป็นอาวุธในเชิงป้องกันนี้เท่านั้นนะครับถ้ายูเครนได้รถถังยานเกราะมาเพิ่มงานหนักแน่อันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าสงครามยูเครนในทุกวันนี้เป็นการดันกันนะครับซึ่งยูเครนเป็นฝ่ายตั้งรับนี้เท่านั้น ส่วนรัสเซียนี่บุกเต็มที่และการที่เราเห็นว่าทหารรัสเซียรบแบบไม่มืออาชีพอันนี้เป็นเพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับเป็นทหารรับจ้างกับทหารเกณฑ์รัสเซียนี่ใช้ปริมาณส่วนหน่วยรบชั้นยอดของรัสเซียอย่างสเปซนาสหรือว่าพลร่มรัสเซียเสียไปที่กรุงเคียฟในช่วงต้นของสงครามนี้แทบจะหมดแล้วมีหนำซ้ำนะครับรัสเซียยังเอานาวิกโยธินที่ฝีมือดีทางภาคตะวันออกไปโดนทุบในวูเลดาอีกประมาณ ห้าพัน นายทำให้ทหารฝีมือดีมีประสบการณ์เหลือน้อยมากแล้วนะครับรัสเซียจึงต้องมาฝากความหวังไว้กับทหารรับจ้างแวกเนอร์กับทหารเกณฑ์เหมือนทุกวันนี้ส่วนทางยูเครนก็เสียทหารนี้ไปเยอะส่วนใหญ่ทหารยูเครนในตอนนี้ก็เป็นทหารเกณฑ์นี่เหมือนกันแต่ว่าได้รับการฝึกจากตะวันตกรัสเซียได้เปรียบเรื่องปริมาณส่วนอุปกรณ์ยูเครนนี่ดีกว่ามันจึงทำให้สงครามนี้มันยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าการมาของรถถังตะวันตกนะครับมันสร้างความลำบากให้กับรัสเซียเพราะว่าความสามารถของรถถังตะวันตกนี่สูงไม่เหมือนกับรถถังเก่าแน่นอนนะครับรัสเซียมาฝากความหวังไว้กับ T เก้าสิบ เอ็ม ด้วยความกลัวนะครับเพราะว่าจะมาทั้ง Abrams Challenger Leopard พี จี สิบเก้า รัสเซียจึงเอา T เก้าสิบ เอ็ม ของตัวเองเนี่ยมาอบรมพิเศษมาฝึกเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็เพื่อสู้กับรถถังของตะวันตกโดยเฉพาะกับรถถัง Leopard สอง ของเยอรมันที่มันเหนือกว่า T เก้าสิบ เอ็ม ของรัสเซียอันนี้ตามทฤษฎีนะครับ แม้ว่า T เก้าสิบ เอ็ม จะมีปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ใหญ่กว่าของ Leopard สอง ที่มี หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ประสิทธิภาพกระสุนนี่สูงมาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ของ T เก้าสิบ เอ็ม ไม่ได้เปรียบนะครับ ศึกรถถังในครั้งนี้วัดกันที่ความสามารถและก็ยุทธวิธี ซึ่งรัสเซียดูด้อยกว่า ดังนั้นรัสเซียจึงมีการซ้อมพิเศษก็เพื่อรับมือ รวมถึงอบรมทหารประจำรถถังของรัสเซียนะครับ ให้รู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนของรถถังตะวันตก แต่ละคันนี้แบบจริงจัง เพราะว่ารถถังตะวันตกต่างจากรถถังโซเวียตมาก แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ยูเครนคงไม่มาเฉพาะรถถัง ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนี้ตามมาเพียบ ที่สำคัญคือการเชื่อมต่อข้อมูล ระบุตำแหน่งจากดาวเทียม ที่อุปกรณ์ของยูเครนนี่เหนือกว่า มันก็น่าลุ้นว่ารัสเซียจะรับมืออย่างไร ที่ผ่านมายุทธวิธีรบในเมือง ยูเครนนี่ชนะแบบราบคาบที่มาแล้ว คราวนี้มาที่โล่งกว้าง ยูเครนจะมียุทธวิธีนี้อย่างไรนะครับ แผนการทั้งหมดคงถูกร่างเป็นทฤษฎีนี้ไว้แล้ว แค่มาดูผลในภาคปฏิบัตินี้เท่านั้น รัสเซียก็อบรมการรับมือทางทฤษฎีนี้ไปแล้ว รอดูผลในทางปฏิบัตินี้เช่นกันนะครับ